อัปเดตปลูกต้นทุเรียนด้วยดินภูเขากับพีทมอสอะไรจะโตดีกว่ากันมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ จากคลิปก่อนนะครับที่เราใช้ทดลองนะครับก็คือเอาทุเรียน1ต้นนะครับปลูกด้วยดินภูเขานะครับกับอีก1ต้นปลูกด้วยพีทมอสนะครับตอนนี้นะครับได้ผ่านมาเป็นเวลา2เดือนแล้วนะครับหลายคนก็อยากจะรู้ผลลัพธ์นะครับว่าต้นไหนนะครับจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับวัสดุปลูกต่างกันนะครับแต่ว่าปลูกเหมือนกันนะครับมาเริ่มกันที่ต้นที่ปลูกด้วยดินภูเขาก่อนนะครับนี่ครับต้นนี้เลยครับปลูกด้วยดินภูเขาโอ้โหหนักนะครับดินภูเขาเนี่ย นี่นะครับผมดินภูเขานะครับผม นี่ครับ ยาวลิ้นจี่นะครับต้นนี้นะครับผมยาวสมชื่อเลยข้อเสียของดินภูเขานะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับข้อเสียของดินภูเขาก็คือนะครับเราก็ตักน้ำนะครับ ตักน้ำบ่อปลาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าข้อเสียของดินภูเขาทำไมต้นดาวลิ้นจี่ของเราถึงเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะนี่ครับ ลดเลยครับลดให้ดูนะครับนี่ นะครับ นี่ครับข้อเสียของดินภูเขานะครับเนี่ย น้ำมันไม่ลงครับดินมันแน่นแน่นเอียดเลยนะครับดูดินี่ยังลงเยอะนะเพราะว่าไม่ได้รดนานนะครับปกติมันจะไม่ลงเลยนะยิ่งปลูกนะดินยิ่งแน่นนะครับนี่มันลงข้างนะมันก็เลยลงนะครับถ้าเกิดไม่มีข้างนี่ลองเอาตรงนี้ปิดนะไม่ลงนะเนี่ยปกติจะไม่ลงนะครับที่ปลูกอยู่นะครับก็คือตรงนี้จะไม่ลงเลย นะครับเอาปิดไว้อ่ะ หันไว้อย่างนี้ครับดูนะ อ่ะปิดไว้อย่างนี้นะครับเพราะ เห็นไหมมันไปลงทางนู้นมาเลย นะครับจริงๆเนี่ยเห็นไหมถ้าคือน้ำเนี่ยยังแข็งเลยนะครับเนี่ยลองมือกดลงไปดิกดลงไปคือไม่ลงเลยนะครับแข็งมากแล้วก็น้ำหนักเยอะมากนะครับก็เลยทำให้นะรากขาดออกซิเจนนะครับแล้วก็ต้นก็นี่ครับตายในที่สุดเหลือทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์ก็คือต้นกับใบซื้อมาน่าจะ150หรือยังไงนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมนะสำหรับการปลูกทุเรียนด้วยดินภูเขานะครับโอเคครับเดี๋ยวมาอีกต้นหนึ่งครับปลูกด้วยพีทมอสนะครับพีทมอสเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ใช่ดินนะครับเป็นวัสดุปลูกนะครับนำเข้าจากต่างประเทศตัวนี้ช่วยเรื่องการระบายน้ำนะครับดินไม่ขังนะครับระบายน้ำได้ดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นที่2นะครับปลูกด้วยพีทมอสจะเป็นยังไงนะครับ ต้นที่2นี่เลยครับ โอ้โหครับเบานะครับน้ำหนักดีนะครับปึ๊บ นะครับไม่หนักนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ระบายน้ำได้ดีมากนะครับนี่นะครับแล้วก็ใบนะครับนี่คือใบนะครับอันนี้เป็นนกกระจิบนะครับผมนกกระจิบ นะครับก็ ตายเช่นเดียวกันนะครับสรุปก็คือตายทั้งคู่นะครับโอ้โหขนาดระบายน้ำได้ดีอ่ะเดี๋ยวเราน้ำให้ดูนะมันจะไม่ขังนะครับเคยทำคลิปให้ดูทีแล้วครับว่ามันต่างกันไงนะครับพีทมอสกับดินภูเขานะครับมันจะลงดีมากนะครับตอนนี้คือเลิกรดน้ำไปแล้วนะครับเพราะว่ามันตายนะ ก็สรุป คืออันเนี้ยที่จะดีก็คือว่า รากได้รับออกซิเจนดีนะมันก็ควรจะ โตดีนะครับส่วนอันเนี้ย รากเลยไม่ดีควรจะโตไม่ดีนะครับแต่ปรากฏว่าบทสรุปนะครับตอนนี้ก็คือตายไม่ว่าจะปลูกด้วยดินภูเขาไม่ว่าจะปลูกด้วยพีทมอสครับตายทั้งคู่เลยครับ <laughs> นะครับตายทั้งคู่เลยเนี่ยครับก็คือตั้งแต่เดือนอะไรนะสิงหากันยาพฤศจิกาธันวาก็เกือบ3เดือนนะครับเกือบ3เดือนแล้วเข้าสู่เดือน3นะตอนนี้ก็คือปลูกไป2เดือนกว่าเข้าสู่เดือน3นะครับประมาณ80วัน50กว่าประมาณ70วันได้นะ60-70วันได้นะครับสำหรับการปลูก2ต้นเนี้ยปลูกไปพร้อมๆกันนะครับใครดูคลิปก็จะเห็นนะครับบทสรุปก็คือการปลูกทุเรียนนะครับที่เขาว่าปลูกแล้วตายปลูกแล้วไม่รอดนะครับเนี่ยครับตายจริงไม่รอดจริงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาขายของนะเพราะว่าคือถ้าตายก็บอกตายถ้าไม่ตายก็บอกไม่ตายนะครับอันนี้คือทดลองทดสอบนะครับว่าเนี่ยวัสดุปลูกต่างกันแต่ก็ตายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีการนะเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะไม่ง่ายเลยนะปลูกทุเรียนยังไงไม่ให้ตายนะครับก็เดี๋ยวจะหาวิธีการนะมาทำให้ต้นทุเรียนเรารอดไม่ตายแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการปลูกทุเรียนนะหลายคนบอกว่าปลูกแล้วไม่รอดนะครับก็ไม่รอดจริงๆบทสรุปนะครับก็คือวัสดุปลูกนะครับไม่ว่าจะระบายน้ำดีหรือระบายน้ำไม่ดีปลูกแล้วก็ตายเหมือนกันนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับแต่ว่ามันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับก็เดี๋ยวเราหาวิธีการนะทำยังไงให้ต้นทุเรียนรอดนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ